ช่องแปดของเราได้รับพินัยกรรม
ค่ะ
เมื่อกี้คืออีเมลนะฮะที่บอกให้ติ๋มเธอไปจัดการ และพินัยกรรมทั้งหมดคุณผู้ชมครับมีบางคนบอกทำไมแหม่มไม่เขียนจดหมายตำรวจเองเขาบอกว่าคือโทษทีถ้าเป็นแบบผมอะผมสมัยโบราณผมเขียนจดหมายฝรั่งเนี่ยเขาจะอยู่กับโน้ตบุ๊กแหม่มเองในวงจรปิดเนี่ยตำรวจเขาเห็นว่านั่งพิมพ์โน้ตบุ๊กและด้วยความเคารพพอพิมพ์เสร็จแกก็ไปขยับกล้อง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเขาตรวจสอบอะไรหลักแล้วเนี่ยนะฮะเขาพบว่าส่งอีเมลไปหาเอ็มมานูเอลคนหนึ่งส่งไลน์ไปหาป้าติ๋มให้จัดการมรดกส่วนพินัยกรรมถูกเก็บเอาไว้ที่
เซฟ
เซฟ เราได้ข้อความพินัยกรรมมาแล้วนะครับและลองดูว่าใครจะได้มรดกตัวจริงร้อยล้าน ทีมงานเปิดและอ่านอย่างละเอียดทุกคำทุกตัวอักษรฮะนี่คือพินัยกรรมฉบับเต็มนะฮะ
คือพินัยกรรมฉบับนี้นะคะมีการเขียนบอกว่าอย่าให้อะไรกับคุณวินเซนต์คุณวินเซนต์เนี่ยเป็นสามีเก่าโดยที่ในเอ็มในเอ็มก็คือเอ็มมานูเอลเพื่อนสนิทที่วันนี้อยู่กับป้าติ๋มเนี่ยแหละค่ะไม่เห็นด้วย คอมพิวเตอร์ว่างเปล่ามอบสำเนาภาษาฝรั่งเศสให้กับในเอ็มเพื่อนสนิทของฉันขออภัยสำหรับความกังวลและปัญหาในช่วงหลายเดือนข้างหน้าฉันไว้วางใจให้คุณจัดการได้ดีนี่คือจุดสิ้นสุดของถนนของฉัน
ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆก็คือว่าเขากำลังบอกว่าเขาจะต้องไปแล้ว
ใช่
โดยเขากำลังอารัมภบทว่าตอนหัวเลยเนี่ยนะฮะ
ก็คือเหมือนอย่าให้อะไรกับสามีแล้วก็น่าจะมีการฝากฝังเพื่อนสนิทก็คือเอ็มมานูเอลเนี่ยแหละให้จัดการเรื่องต่างๆให้
ก็คือเอ็มมานูเอล เพราะฉะนั้นเอ็มมานูเอลคือคนที่ขี่ตามป้าติ๋มวันนี้
อืมใช่ค่ะ
และหน้าที่สองครับนี่คือพินัยกรรมฉบับเต็มนะฮะที่เราได้มาอยู่ในตู้เซฟ
ค่ะ
ต่อมาครับเมเชิญฮะ
อันนี้น่าจะพูดถึงเอ็มมานูเอลเพราะว่าบอกว่าเป็นเวลาอย่างน้อยสิบสองปีแล้วที่คุณยังอยู่ที่นั่นเพื่อฉันขอบคุณหากไม่มีคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นไปไม่ได้ฉันต้องการที่จะเผาร่างและเถ้าของฉันแยกย้ายกันถ้าเป็นไปได้ดูแลแมวของฉันจนกว่าพวกเขาจะพบครอบครัวอื่น
แสดงว่าคุณเอ็มมานูเอลนี่คือดีเป็นคนดีเลยถ้าเราดูจากพินัยกรรมในเซฟ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งวันนี้เราได้มาแล้วนะฮะและต่อมาครับหน้าต่อมาเลยมีอ่านให้ละเอียดเลยก็ได้ฮะ
ล่า ล่าหน้านี้ยังไม่จบนะคะบอกว่าเพื่อนจะพยายามหาบ้านให้แมวอีก
กลับไปหน้าสองก่อนครับ
ค่ะแล้วก็บอกว่ารหัสเพื่อเปิดตู้นิรภัยของฉันก็บอกรหัสแล้วก็ในตู้เซฟมีโฉนดและหนังสือของบ้านพักมีเงินมัดจำสำหรับวิลล่าหลังที่หนึ่งก็คือ สองพัน ดอลลาร์ก็คือประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะคะหน้าต่อไปค่ะ เขียนว่าในกล่องดินสอสีขาวสำหรับคุณพร้อมเครื่องประดับสำเนาพินัยกรรมของฉันวิลล่าที่พักที่ดินข้างๆเป็นของคุณและบัญชีธนาคารและรถที่มีทุกอย่างอยู่ในนั้น
เป็นของคุณคือ
อันนี้น่าจะเป็นของป้าติ๋มละ
ป้าติ๋มเป็นของคุณนะฮะ
เอออันนี้น่าจะเป็นของป้าติ๋มละ
เป็นของคุณคือป้าติ๋มเพราะเมื่อกี้มันจะสอดรับกับอีเมลสำคัญตรงนี้ฮะตำรวจเขาจะต้องพิสูจน์มันจะไปสอดรับกับอีเมลว่าเขาให้ป้าติ๋มจัดการแล้วพอป้าติ๋มมาเปิดเซฟตามรหัสที่
ใช่
แคทเธอรีนบอกในอีเมลเขาบอกว่าทรัพย์สินเป็นของคุณก็น่าจะตีความว่าทรัพย์สินคือของป้าติ๋มเพราะป้าติ๋มพูดกันแบบว่าป้าติ๋มคือได้รับรหัสเซฟ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วป้าติ๋มไขเขาก็บอกว่าป้าขอให้เป็นของคุณจัดการ
ใช่เป็นของคุณ
ต่อมาครับหน้าต่อมาใช่ไหมหน้าหน้าเท่าไหร่แล้วหน้าสี่
ค่ะบอกว่าฉันไม่มีครอบครัวอีกต่อไปโทรหาทนายความของฉันเขาสามารถให้คำแนะนำคุณได้
นี่ต่อไปหน้าสี่ครับ
หน้าต่อไปค่ะ อ่ะโอนเงินธนาคารเพื่อให้คุณสามารถชำระเงินได้ในขณะที่รอการเข้าถึงบัญชีของฉันมันคือการจ่ายการฝังศพสำหรับแมวค่าไฟฟ้าและอื่นๆให้ติดต่อทนายฉันให้ ห้าหมื่น บาทกับคนดูแลสระว่ายน้ำก็คือระบุชื่อว่าคือคุณปิง
โอ้โห
สระว่ายน้ำสำหรับลูกๆของเขา
คุณผู้ชมครับ คนดูแลสระว่ายน้ำก็ได้เงินนะฮะในพินัยกรรมที่เขียน
อืม ใช่
โหเขาจิตใจดีมากเลยอะแคทเธอรีนต่อมาฮะ
อืม หน้าหน้าต่อไปหน้าที่ห้านะคะบอกว่าคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลยให้วิลล่าอีกสองหลังอันนี้ก็พูดกับป้าติ๋มนะคะคุณวินเซนต์สามีเก่าต้องทำได้รถมีประกันถึงเดือนสิงหาคมมีกุญแจสำรองอยู่ในท้ายรถอย่าไว้ใจคุณวินเซนต์สามีเก่าคุณไว้ใจในเอ็มมานูเอลเพื่อนฉันได้นะ
อืม โอ้โหนี่ไง
เขาจะเป็นผู้ดำเนินการของฉันเอาโทรศัพท์ของฉันไปให้ในเอ็มเขาต้องการหมายเลขโทรศัพท์
เพราะฉะนั้นวันนี้ภาพขอเปิดภาพคู่ที่คุณเอ็มขับตามประกบคุณป้า
อืม
คือถ้าวันนี้พอเราเห็นพินัยกรรมตัวจริงเนี่ยเท่ากับว่า
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าเอ็มมานูเอลเนี่ยที่ตอนแรกป้าก็กังวลว่าทำไมคุณเอ็มมาตามเนี่ยนะฮะ
อืม
กำลังจะบอกว่าตัวของแหม่มเนี่ยบอกว่าเอ็มเนี่ยแหละเขาจะดูแลป้า
อืม
หลังจากนี้เพราะไว้ใจได้ว่าเอ็มมานูเอลคือคนที่ดีที่สุดสำหรับแคทเธอรีนเป็นเพื่อนรักเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเอ็มเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับเขาไม่อยากจะชี้แจงอะไร
ค่ะ ใช่ อืม
แต่เขาขอให้ป้าเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในพูลวิลล่านี่ฮะ อ๋อ ต่อไปยังจบหรือยังประโยคนี้
จบแล้วค่ะจบแล้วค่ะจบแล้วค่ะหมดแล้วค่ะห้าหน้า
ต่อไปหน้ามีอีกไหม หมดแล้วนี่คือทั้งหมดพินัยกรรมคุณผู้ชมครับและที่สำคัญก็คือว่านอกจากคุณผู้ชมจะเห็นพินัยกรรมทั้งหมดผมสรุปตรงนี้ถ้าเราถอดจากฉบับพินัยกรรมที่เก็บในเซฟนะฮะผู้ได้รับมรดกครับของแคทเธอรีนแน่นอนที่สุดหนึ่งก็คือป้าติ๋มใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีใครอีกนะ
มีทางด้านของอดีตสามีก็คือคุณวินเซนต์นั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะก็มีคุณปิงที่เป็นคนดูแลสระว่ายน้ำที่เมื่อกี้บอกว่าได้ ห้าหมื่น บาทแล้วก็คุณปิงเนี่ยแหละเป็นคนที่ไปเจอศพคนแรกแล้วโทรบอกป้าติ๋มกับคุณอมรไทยที่เป็นคนสวนเนี่ยให้ช่วยมาดูศพด้วย ก็เลยได้รับมรดกไปด้วยเนี่ย
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับคือพินัยกรรม ล่าสุดวันนี้เชื่อไหมว่าหลังจากที่ช่องแปดได้ติดตามเรื่องนี้เอาจริงนะผมบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยข่าวนี้มันจบไปหลายวันแล้ว
ค่ะ
บังเอิญว่าพอบอกว่ามีเรื่องแหม่มเสียชีวิตในพูลวิลล่าก็เลยลองให้น้องไปตามดูโหปรากฏมันกลายเป็นเรื่องว่าแหม่มคนนี้ใจพระมากแล้วใครจะนึกว่าจากคนที่เป็นมะเร็งยกสมบัติให้ป้าติ๋มคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้คุณสมบัติซึ่งเป็นเพื่อนซึ่งอยู่ติดกับพูลวิลล่าบอกกับเราเลยเนี่ยนะครับบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะคือแหม่มเนี่ยมีพูลวิลล่าหลายหลัง
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าแต่ละหลังราคาแพงมากตัวเองเนี่ยเคยเข้าไปดูแลสวนนะฮะให้กับแคทเธอรีนด้วยในพูลวิลล่าแต่ละหลังเนี่ยนะครับแล้วคุณสมบัติยังบอกกับเราว่าป้าติ๋มเนี่ยเอาจริง ภาพป้าติ๋มเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขาจะติดตามคุณแคทเธอรีนไปตลอดเพราะฉะนั้นพอเห็นข่าวว่าคุณแคทเธอรีนเนี่ยเธอยกสมบัติให้กับป้าติ๋มไม่แปลกฮะเพราะป้าติ๋มอยู่ตั้งแต่สมัยพูลวิลล่ายังไม่สร้างแล้วแหม่มย้ายเข้ามาป้าติ๋มเนี่ยแกรักแคทเธอรีนมากแล้วแคทเธอรีนก็รักป้าติ๋มมากทุกครั้งคนเป็นมะเร็งเนี่ยเวลาแคทเธอรีนเจ็บป่วยไม่สบายก็มีแต่ป้าติ๋มเนี่ยแหละมาดูแล แล้วยิ่งไปกว่านั้นทุกคนบนเกาะเนี่ยเขาบอกไม่แปลกถ้าเป็นเขาเขาจะตายแล้วเขารวยเขาก็ต้องให้คนที่ดูแลเขาได้ดีที่สุดนั่นก็คือป้าติ๋ม อีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้ที่คุณสมบัติบอกในพินัยกรรมเองเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าสามีเก่าจะได้ด้วยเนี่ยพูลวิลล่า
ค่ะ
มันก็จะมีบางส่วนด้วยใช่ไหมเห็นบอกคุณวินเซนต์จะได้อะไรบ้างนะ
เขา ก็คือแหม่มเนี่ยแคทเธอรีนเนี่ยทำวิลล่าขายอยู่ห้าหลังด้วยกันปรากฏว่าสามหลังเนี่ยขายไปได้แล้วยังเหลืออีกสองหลังที่ขายไม่ได้เนี่ยจะยกให้สามีเก่าก็คือคุณวินเซนต์เนี่ยแหละค่ะ
แต่เห็นบอกว่ายังติดต่อไม่ได้นะ
ยังติดต่อไม่ได้
คุณวินเซนต์หายไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ฝากออกอากาศไปหน่อยก็ได้ไม่รู้ว่าอยู่ฝรั่งเศสหรือเปล่า
เห็นบอกว่าอยู่บนเกาะสมุย
เอาเหรอ
เหมือนกันแต่ยังหาตัวไม่เจอค่ะ
คุณวินเซนต์คุณคือเจ้าของมรดกอีกก้อนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ ลองฟังเสียงคุณสมบัติดูหน่อยฮะ
แกรัก ป้าติ๋มมากเลยเหรอครับแม่บ้าน
เพราะว่าเขาอยู่กันมานานแล้ว
อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว มีอะไรก็แกก็มี แม่บ้านนั่นแหละที่ดูแลแกไปด้วยทำบ้านทำแม่บ้านทำอะไรไปด้วย
อืมก็ผ่าน ผ่านทุกผ่าน
เออรู้จักใจกันแล้ว
เอา อืม โอเคนึกว่าผมนึกว่า
ได้ยินว่า
สามีเก่าแกอยู่ที่นี่
อยู่อยู่
อยู่ไหมหรือว่าไม่อยู่
อยู่นู่น
อยู่นู่นแต่ไม่ได้มาพักที่นี่ใช่ไหมครับ
บอกว่า แกไม่มานานแล้วตั้งแต่เลิกกันนั้น
อืม เห็นว่าแกยกสมบัติให้กับ
มีแต่
สาสามีเก่า
ได้ยินได้ยินว่าให้ผัวสองหลังอยู่ข้างใน
เออสองหลังที่สองหลังไหนอะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ต้องถามแม่บ้านถึงจะรู้
เออเออครับ โอเค
ที่ที่ที่ยังไม่ได้ขาย
คุณผู้ชมครับและ นอกจากสิ่งที่ทุกคนยืนยันว่าป้าติ๋มแกเป็นคนดีจริงเนี่ยนะฮะแกก็สมควรจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของแกไปแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเอ็มมานูเอลขอให้ปกป้องป้าติ๋มด้วยถูกไหมฮะ คุณผู้ชมครับหลักฐานชิ้นต่อมาที่ช่องแปดตามคดีนี้มาตั้งแต่แรกและเป็นที่แรก สิ่งหนึ่งที่จะยืนยันแล้วทำให้ป้าติ๋มรอดพ้นจากคำครหาของขี้ปากชาวบ้าน นั่นก็คือนาทีตอนที่แหม่มกำลังจะลาลับไป ถ้ามันพิสูจน์ได้ว่าไม่มีใครเข้าบ้านแหม่ม
ค่ะ
ไม่มีใครไปฆ่าแหม่มป้าติ๋มน่าจะเคลียร์ตัวเองได้ดีที่สุดและช่องแปดก็ไปได้หลักฐานตัวนี้มาแล้วครับเป็นหลักฐานวงจรปิดขอดูไฟเปิดปิดก่อนนะฮะทีมงานเปิดภาพไฟเปิดปิดขึ้นมาก่อนหลักฐานไฟเปิดปิดเราไปได้ภาพน้องนริศไปได้หลักฐานมาว่าช่วงเวลาตีสองห้านาทีคุณผู้ชมสังเกตนะฮะช่วงไฟเปิดกับไฟปิดสำคัญยังไงครับเมย์ตรงนี้
ตีสองห้านาทีเนี่ยจะเห็นว่าไฟยังเปิดอยู่นี่เป็นชั้นสองของวิลล่าที่แหม่มพักอาศัยอยู่เนี่ยนะคะซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยจะเห็นไฟชั้นสองปิดลงคาดว่าหลังจากปิดไฟเนี่ยแหละน่าจะเป็นวินาทีที่คุณแคทเธอรีนอาจจะมีการอำลาแล้ว
อำลาแล้ว ก็คืออำลาแล้ว
เนี่ยค่ะ
นี่อันนี้ไปไฟไฟปิด
อันนี้ไฟไฟปิด ค่ะ
แล้วลองดูนี่ปิดแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ๋อนี่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจเขาคาดการณ์ด้วยไม่ใช่เฉพาะสื่อคาดการณ์และเรามีตัวที่มีเสียงด้วยเป็นยังไงครับ
แล้ว ใช่ เพราะว่าหลังจากไฟปิดตอนตีสองห้านาทียี่สิบนาทีหลังจากนั้น
นี่
มีเสียงปืนค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นถึงมีเสียงปืน
ยี่สิบนาทีหลังจากปิดไฟก็จะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากบ้านของคุณแคทเธอรีนค่ะ
แล้วเขาบอกว่าจากการตรวจสอบของตำรวจไม่มีใครเข้าออก
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ไม่มีใครเข้าออกคุณผู้ชมครับ
จนกระทั่งตอนเช้า
นี่กลับมาตรงนี้และนี่คือหลักฐานที่บอกว่าไม่น่าจะมีใครเข้าออกบ้านแหม่มและและเสียงปืนก็ดังจริงๆหนึ่งนัด
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นตอนเช้านี่ก็คือนาทีสำคัญเกิดอะไรขึ้นที่ยืนยันว่าป้าไม่ได้ไปอยู่ในตอนยิงถูกไหมเป็นอะไรครับเมย์เปิดหลักฐาน
ค่ะ เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณปิงที่เป็นคนดูแลสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นคนไปเจอศพของคุณแคทเธอรีนก่อนคนแรกหลังจากนั้นเลยโทรหาป้าติ๋มเพื่อที่จะให้มาช่วยดูกันหน่อยนะคะป้าติ๋มก็เลยมากับคุณอมรไทยที่เป็นคนงานสวนเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านของคุณแคทเธอรีนผู้ตายตอนแปดโมงห้าสิบนาที
นี่ อืม ก็แสดงว่าที่บ้านไม่มีใครออกถูกไหมไม่มีใครออกมีแต่คนสระว่ายน้ำที่มาตอนเช้า
ไม่มี ไม่มี ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกเจอศพแล้วป้าติ๋มก็ค่อยตามหลังมา
ใช่
ซึ่งนี่คือก็หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่าป้าติ๋มตามหลังมาเดี๋ยวต้องหยุดภาพสักนิดนึงนะฮะป้าติ๋มมาก่อนหรือเปล่าเมย์
ค่ะ คือทางด้านของคนงานผู้หญิงคุณอมรไทยเมื่อกี้ที่เราคุยด้วยเนี่ยเป็นคนงานทำสวนเนี่ยขี่นำหน้าส่วนป้าติ๋มเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังคุณอมรไทยเข้ามาค่ะ
อ๋อ ไหนลองดูหน่อยสิฮะมีภาพป้าติ๋มด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวลองหยุดภาพตอนป้าติ๋มมาสักนิดหนึ่งนะฮะของป้าติ๋มนี่คือช่วง
แปดโมงห้าสิบนาทีค่ะจะมีการขี่ไล่กันมาเนี่ยมาแล้วค่ะ
นี่ป้าติ๋มนะฮะ
ค่ะ
หยุดภาพเอาไว้ครับเพราะฉะนั้นนี่คือป้าติ๋ม
ค่ะ
หลังจากนั้นคราวนี้แหละฮะพอทุกคนรู้ว่าแหม่มจากโลกนี้ไปแล้วคราวนี้ก็จะเห็นบรรดาเพื่อนเพื่อนแหม่ม
ใช่
จะเป็นเซตที่สอง
ค่ะ
ตามมาจากคนสวนและป้าติ๋ม
ค่ะ
เป็นรถกระบะสีดำครับคุณผู้ชมฮะนี่มาแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ไม่มีใครเข้า
ใช่
และบรรดาเพื่อนๆก็ตามมาหลังจากนั้นเก้าโมงกว่าๆจะเห็นรถพยาบาลกับรถตำรวจ
เข้ามา
นี่ เริ่มทยอยเข้ามาเพื่อจะมาปั๊มหัวใจแหม่ม
ค่ะ
แล้วก็ยกร่างแหม่มเนี่ยลงจากเตียงผ้าใบ จนทำให้ป้าหวิดจะซวยเนี่ยนะฮะหาว่าย้ายย้ายศพเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีคนให้ความสนใจเยอะเนี่ยนะฮะถึงขนาดที่ว่ามันก็มีคำถามในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้หลังจากออกอากาศไปลองดูสักนิดหนึ่งได้ไหมมีบางคนบอกอุ้ยทำไมแหม่มไปซื้อที่ดินได้ยังไงมีพูลวิลล่าได้ยังไงมีบางคนถามนะฮะว่าเขาไปซื้อที่ดินได้ด้วยเหรอสำหรับแหม่มคนนี้สำหรับพูลวิลล่าราคามโหฬารเนี่ยนะ สามสิบสี่สิบ ล้าน
ค่ะ
และยังมีอีกหลายหลังที่แหม่มสร้างเอาไว้ เปิดภาพพูลวิลล่าขึ้นมาก่อนก็ได้นะฮะ ล่าสุดวันนี้คนที่จะไขคำตอบได้ดีที่สุดหลังจากโซเชียลมีเดียตั้งคำถามกันเยอะทนายเดชากิติวิทยานันท์
อืม ค่ะ
อธิบายให้ฟังฮะว่าแหม่มมีสิทธิ์จะซื้อที่ได้ไหมเมย์อธิบายหน่อย
คือถ้าพูดถึงเรื่องของที่ดินซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ
เออ
ตามกฎหมายจริงๆเนี่ยชาวต่างชาติสามารถที่จะครอบครองได้เพียงแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าปกติที่เขาทำเนี่ยวิธีการที่ชาวต่างชาติจะมาถือครอบครองที่ดินก็คือว่าเขาจะมีการเอาชื่อคนไทยมาร่วมหุ้นจดจัดตั้งบริษัทและเอาตัวบริษัทเนี่ยเข้าไปซื้อที่ดิน
อืม
โดยคนไทยต้องถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่
ส่วนต่างชาติจะได้แค่สี่สิบเก้า
ใช่
คำถามก็คือเราก็ถามว่าพี่เดชาแล้วตอนนี้มันมีพูลวิลล่า
อืม
รวมๆกันเนี่ยอีกหลายหลังเนี่ยน่าจะหกเจ็ดสิบ
ค่ะ
ล้านเนี่ยนะฮะคำถามคือพูลวิลล่าต้องยังไงอ่ะเพราะแหม่มเนี่ยเหมือนยกให้ป้าติ๋มตรงนี้ทำยังไงอ่ะเม
อืม คือต้องไปตรวจสอบสัญญาการครอบครองพูลวิลล่าตรงนี้ว่าทำสัญญายังไง
เออ
เป็นชื่อของบริษัทหรือไม่ คือถ้าเกิดมีการลักษณะตกลงเป็นลักษณะหุ้นส่วนใช้ชื่อบริษัท ก็ต้องไปดูว่าจะมีการแบ่งสัดส่วนกันอย่างไร
คุณผู้ชมฮะคืออยู่ๆถ้าเป็นอสังหาจะยกให้ป้าติ๋มเลยไม่ได้เพราะถ้ามันตั้งมาเป็นบริษัท
ใช่ ใช่
คุณผู้ชมนึกออกมาใครถือหุ้นก็ต้องแบ่งตามนั้นถ้าป้าติ๋มอยากได้บ้านนั่นหมายความว่าผู้ถือหุ้นต้องมีมติร่วมกันว่าเฮ้ยเราขายพูลวิลล่าสมมุติขายได้ห้าสิบล้านก็แบ่งตามสัดส่วน
อืม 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 อืม
ในสัดส่วนของแหม่มเองเนี่ยกับต่างชาติ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ป้าติ๋มก็จะได้แค่ตรงนี้
อืม
ส่วนห้าสิบเอ็ดเนี่ยมันต้องยกให้กับคนถือหุ้นคนไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นป้าติ๋มจะไม่ได้เต็มร้อย
อืม
นึกออกใช่ไหมฮะก็แสดงว่าถ้าพูลวิลล่าทั้งหมด ห้าหกสิบ ล้านถ้าผู้ถือหุ้นยอมขายป้าติ๋มก็ไม่ได้ ห้าหกสิบล้านก็จะได้แค่ส่วนหนึ่งแล้วใน
อืม ค่ะ
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องไปดูอีกว่าแหม่มถือกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติแหม่มถือแค่ยี่สิบ
อืม อ่า
ป้าติ๋มก็จะได้ลดลงมาอีกนึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้ นี่ฮะแต่ถ้ามันไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ทองเพชรรถ เปิดภาพหน่อยสิฮะรถต่างๆที่แหม่มเข้าไปถอยมาป้ายแดงทนายเดชาบอกอันนี้ได้เลย
อันนี้ครอบครองได้
ได้เลยฮะ
มันอาจจะไปติดอยู่ว่าถ้าเกิดมีลูกหรือว่าทายาทเนี่ยเขามาปรากฏตัวและขอเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยมันก็ทำได้
เออ
แต่ถ้าพินัยกรรมระบุชัดเจนว่าทรัพย์สินรถแก้วแหวนเงินทองจะยกให้ป้าติ๋ม อันนี้ชัดเจนละป้าติ๋มต้องได้ทรัพย์สินนะ
ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าบอกในตู้เซฟเนี่ยมีพวกทรัพย์สินที่เป็นเพชรเป็นพลอยเป็นทอง
ต้องได้
ป้าติ๋มเอาไปเลยรถใช่ไหม
ค่ะ
แก้วแหวนเงินทองเนี่ยป้าติ๋มเอาไปเลยเงินเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยนะฮะว่าเงินทั้งหมดที่จะได้เนี่ยเห็นบอกว่ามันต้องดูด้วยว่าเป็นเงินของผู้ถือหุ้นหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันเป็นทรัพย์สินของผู้ถือหุ้นเป็นในนามบริษัทป้าติ๋มก็ต้องหารอีกนะฮะลองฟังเสียงทนายเดชาดูหน่อยฮะ
ค่ะ
ให้กับอันนี้เราก็ต้องไปดูนะครับว่าไอ้อสังหาริมทรัพย์พวกนี้อยู่ในรูปของนิติบุคคลหรือเปล่า ถ้าอยู่ในรูปนิติบุคคลเนี่ยโดยทั่วไปต่างชาติมันก็ได้แค่สี่สิบเก้านะก็แสดงว่าอาจจะมีนอมินีในส่วนที่เป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าพินัยกรรมเขียนชัดอะไรแค่ไหนนะครับนะถ้าพินัยกรรมเกี่ยวเขียนไว้ชัดเจนเช่น นะอาจจะมีนอมินงนอมินีอะไรต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็มีข้อตกลงมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการโอนหุ้นคืนหรือเป็นหนี้อะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นไปตามนั้น นะครับในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะถ้าสมมติทรัพย์สินเนี่ยไม่ใช่ของผู้ตายไม่ใช่ไม่ใช่ทรัพย์มรดกก็ไม่ได้สมมติมีนอมินีและมีข้อตกลงว่าเมื่อตายหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ หุ้นพวกนี้ตกเป็นของ เจ้ามรดกอะไรก็ได้มันมันมันสามารถมีข้อตกลงได้ ครับอันนี้เราต้องไปดูเพราะว่าทุกวันนี้ชาวต่างชาติเนี่ยก็ใช้นักกฎหมายใช้ทนายความออกหน้าแล้วก็หาคนมาเป็นนอมินีแทนเนี่ยก็เยอะ แบบนี้เยอะมาก นะทนายความที่ไปทำแบบนี้ก็เยอะครับมันก็ต้องไปดูว่า ไอ้บ้านนั้นเป็นชื่อใครถ้า คุณ เจ้ามรดกไม่สามารถจะไปยกทรัพย์สินของคนอื่นหรือของบริษัทให้กับใครไม่ได้นะคราวนี้นอมินีเนี่ยเขาอาจจะมีข้อตกลงเรื่องโอนหุ้นไง เขาอาจจะมีทำข้อตกลงไว้เชื่อแต่ต้องมีอันนี้
อันเดี๋ยวต้องดูเพราะว่าวันนี้พินัยกรรมเนี่ยเหมือนแหม่มยกให้ป้าหมดเลยแต่ป้าอาจต้องหารแล้วคุณผู้ชมครับถ้าฟังจากทนายเดชาสมมุติว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาไม่ให้ป้ามีสิทธิ์ไปฟ้องร้องตามที่ทนายเดชาบอกอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้เรื่องของป้าเอาจริงมีคนพูดถึงเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันสะท้อนอย่างหนึ่งถ้าป้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายนั่นคือความดีป้าชนะใจคนมันเป็นสัจธรรมชีวิตเลยนะฮะเรื่องนี้ว่าความดีไม่มีวันตายและความดีต้องชนะความเลววันยังค่ำข่าวนี้มันมีแง่คิดนะสิบหกปีท่านเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขาได้ไหม บางคนบอกแหม่มตอนป่วยเนี่ยเงินทองเนี่ยแหม่มก็มีจริงแต่ถ้าเป็นท่านไม่รู้จักแหม่มมาก่อนท่านเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขาใช่ไหมแต่ป้าทำได้ล่าสุดหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บเอาเรื่องราวของลุยชนข่าวคือเรื่องป้าติ๋มไปเขียนเผยแพร่เอาไว้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็สะท้อนเรื่องสัจธรรมแห่งความดีเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งฮะโดยล่าสุดนี่ครับทางเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บบอกเรื่องราวของป้าติ๋มแม่บ้านชาวไทยที่ได้รับมรดกร้อยล้านทั้งบ้านทั้งโฉนดที่ดินรถยนต์เครื่องเพชรและเงินสดจากพินัยกรรม
ค่ะ
นอกจากป้าติ๋มแล้วแม้แต่เพื่อนสนิทและแฟนเก่าของนายจ้างฝรั่ง ก็แคทเธอรีนก็ยกมรดกให้เช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าก็ขอให้ดวงวิญญาณของแคทเธอรีนไปสู่สุคติเป็นเจ้านายหัวใจประเสริฐมาก และเห็นบอกคนแชร์เรื่องราวไปเป็นจำนวนมากแล้วแสดงความเห็นเยอะแยะมากมายไปหมดอย่างที่บอกคนคาใจป้าติ๋มก็มีแต่วันนี้ถ้าดูข่าวเราตั้งแต่ต้นจนจบท่านจะรู้ว่าเขาสมควรไหมที่จะได้มรดกร้อยล้าน